ไมโครโฟนยี่ห้อ Audio Technica นะครับเป็นไมโครโฟนของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นแบรนด์เอเชียแบรนด์เดียวที่ ทั่วโลกให้การยอมรับนะครับนอกจากแบรนด์ Shure หรือ AKG หรือ Sennheiser นะครับถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกไปแล้วนะครับคราวนี้ตัว Audio Technica ที่อยู่ในมือผมนี้นะครับเป็นไมโครโฟนที่ไว้ใช้สำหรับเครื่องดนตรีมันมีดียังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับ Audio Technica รุ่น ATM 650 ตัวนี้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่SiamSoundStoreนะครับคลังอุปกรณ์เครื่องเสียงที่ดีที่สุดในเมืองไทยผมทรงพลแจ่มแจ้งนะครับวันนี้เรามาอยู่กับไมโครโฟนที่เป็นไมโครโฟนสำหรับเครื่องดนตรีนะครับยี่ห้อ Audio Technica รุ่น ATM 650 ซึ่งไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมเนี่ยใช้ทัวร์คอนเสิร์ตมาหลายปีมากแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องรีวิวให้กับหลายๆคนเนี่ยได้ดูและก็ได้ทำความรู้จักกับตัวไมโครโฟน Audio Technica กันมากขึ้นนะครับเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับว่าหน้าตาจริงๆมันเป็นยังไงดูจากรูปกล่องนะครับนี่ จะคล้ายๆกับตัวไมโครโฟนที่เป็นของ Shure SM57 นะครับซึ่งเจ้าตัว Audio Technica เนี่ยมี Polar Pattern แบบ Hyper Cardioid นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะรู้จักแค่ Cardioid กับ Super Cardioid Hyper Cardioid นี่เป็นยังไงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ Polar Pattern ทั้ง2รุ่นที่กล่าวมาระหว่าง Cardioid กับ Super Cardioid เนี่ย Hyper Cardioid เนี่ยมันจะรับเสียงได้แคบกว่านะครับนั่นหมายความว่าเสียงรั่วเข้าเนี่ยก็จะน้อยกว่าที่เป็น Cardioid กับ Super Cardioid แกะกล่องออกมานะครับแน่นอน ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น คู่มือนะครับแล้วก็ พวก Data Sheet ต่างๆนะครับเรามาดู Data Sheet กันก่อนอย่าลืมนะครับได้ของมาเนี่ยสำคัญที่สุดคืออ่านคู่มือแล้วก็ Data Sheet นะครับตัว Audio Technica ATM 650 นะครับเป็น Dynamic นะครับที่เป็น Dynamic Instrument Microphone นะครับตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 80 Hz ถึง 17 kHz นะครับหมายความว่าเอาไปจับกระเดื่องไม่ได้แน่นอนเพราะว่าการตอบสนองความถี่มันเนี่ยมันได้แค่ 80 Hz เท่านั้นความต้านทานอยู่ที่ 300 โอห์มนะครับแล้วก็ตัว sensitivity ก็คืออยู่ที่ 1.5 มิลลิโวลต์ปาสคาลนะครับแล้วก็ connector ท้ายก็เป็นแบบ XLR ซึ่งเป็นมาตรฐานอยู่แล้วโดยตัวไมโครโฟนเนี่ยก็สเปคก็ไม่ได้มีอะไรมากจุดเด่นของมันนะครับเรามาดูที่ตรง Frequency Response ตรงนี้นะครับ Frequency Response เนี่ยตอบสนองอย่างที่บอกไปก็คือ 80 Hz ถึง 17K การตอบสนองตั้งแต่ 100 Hz ขึ้นไปนะครับประมาณ 150 เนี่ยค่อนข้างราบเรียบนะครับจนไปถึงประมาณ 2K ก็จะมีพวก High ที่มันยกขึ้นมาก็คือให้ปลายเสียง High ที่คมนะครับเวลาเราตี snare หรือใช้ไปจับเครื่องดนตรีเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงแหลมที่คมชัด นะครับเป็นแบบนี้ คราวนี้เรามาดูตัวไมค์กันเลยดีกว่านะครับ ตัวไมค์ก็นี่บรรจุอยู่ในโฟม แล้วก็หน้าตาก็ดูดีนะครับ ซึ่งผมใช้ทัวร์คอนเสิร์ตมานานมาก ตัวนี้ผมใช้จับเสียง snare แล้วก็มันให้เสียงที่คมชัดมากๆนะครับทำงานได้ง่าย และยิ่งเป็นตัว Hypercardioid เนี่ยมันทำให้เสียง hi-hat เนี่ยถ้าเราวางดีๆนะครับ เสียง hi-hat เนี่ยจะรั่วเข้าน้อยมาก แล้วก็ตัวมันเนี่ยก็มีความทนทานพอสมควร เพราะว่าผมใช้ทัวร์มาประมาณ 6-7 ปีแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีตัว นี่ ซองหนังอย่างดีมาให้นะครับ ก็หนาพอสมควร แล้วก็จะมี holder มาให้นะครับ ตัวนี้อยู่ในซองหนัง ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นไมโครโฟนที่ผมชอบมากตัวหนึ่งนะครับ อยากให้ ทุกท่านเนี่ยได้ลองกันดูนะครับ เราจะได้ sound ที่ modern แล้วก็เป็น sound สมัยใหม่มากขึ้นนะครับ ไม่ซ้ำซากจำเจเหมือนที่เราเคยทำมานะครับสนนราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ ก็ราคา เท่ากับไมโครโฟนทั่วๆไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นไมโครโฟนที่ให้คุณภาพเสียงที่ถือว่าดีมากๆนะครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนสำหรับใครที่สนใจนะครับ ถ้าใครอยากทดลองฟังเสียงเนี่ย เดี๋ยวค่อยทำคลิปแบบว่าอัดเสียงกลองเสียงกีตาร์มาฟังกันนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามตอนต่อไปในทางช่อง SiamSoundStore แล้วกันสำหรับวันนี้ก็ใครอยากสั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ www.siamsoundstore.com หรือที่ Line แอดนะครับ @siamsoundstore แล้วก็หรือที่ Facebook Fanpage SiamSoundStore ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ การแนะนำสินค้าดีๆ จาก SiamSoundStore นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ